ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมผมเก่งนะครับจากช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมวันนี้เราก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้กับทีมงานนะครับใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาหมอชุมพรในบ่อปูนนะครับผมก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับผมช่อง YouTube นะครับรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรแล้วก็ช่องเพจนะครับเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับผมมีข้อมูลดีๆเราก็เข้าไปแบ่งปันกันในกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเปิดนะครับก็สามารถชวนเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลานะครับผมปลาหมอชุมพรในบ่อปูนหรือว่าจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับผมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลานะครับก็ฝากทีมงานนะครับเข้าไปแบ่งปันให้กับทีมงานมือใหม่ของเรานะครับใครที่ทำไปแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าไปแบ่งปันกันได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับทีมงานมือใหม่ของเรานะครับผมมือใหม่ต้องรู้นะครับผมเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลาวันนี้เราก็มาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ วิธีป้องกันป้องกันไม่ให้ ไม่ให้อะไรครับไม่ให้นก หรือพวกศัตรูต่างๆนะครับมากินปลาของเราก็ง่ายๆเลยครับผมสำหรับใครที่อาจจะ เลี้ยงปลาหมอในบ่อปูนนะครับผมเป็นที่โล่งๆหรือว่าจะเป็นกระชังปลาที่มันพื้นที่โล่งๆนะครับผมก็เราก็มีเทคนิคมาแบ่งปันกันนะครับผมมีข้อมูลดีๆก็มาแบ่งปันให้กับทีมงานสำหรับของเราก็เคยมีปัญหาเหมือนกันครับมีนกนะครับมีนกมากินพวกปลาของเรานะครับผมในในช่วงเดือนแรกครับตัวมันยังเล็กอยู่นะครับผมตัวมันยังเล็กอยู่เพราะว่ามันก็ยังพูดถึงง่ายๆมันก็ยังหนีไม่ทันหนีไม่ทันพวกนกพวกศัตรูนะครับผมเราก็มีเทคนิคมาแบ่งปันให้กับทีมงานก็คือเราใช้ตะข่ายนะครับตอนนี้เราใช้ตะข่ายกั้น นะครับตะข่ายปิดปากบ่อทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อป้องกันพวกนกนะครับผมหรือพวกศัตรูต่างๆนะครับที่จะมากินปลาของเรานะครับผมก็เป็น เป็นข้อมูลดีๆนะครับมาแบ่งปันให้กับทีมงานนะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลานะครับผมจะได้ป้องกันไว้ก่อนนะครับไม่ต้องให้มันเกิดนะครับเราจะได้ป้องกันไว้ก่อนใช้ตะข่ายนะครับใช้ตะข่ายนะครับปิดรอบๆเลยนะครับผมก็เป็นตะข่ายโดยทั่วไปหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับใช้ตะข่าย ในส่วนของเราจะเป็นใช้ตะข่ายแล้วเราก็ใช้พวกขวดน้ำนะครับขวดน้ำขวดน้ำดื่มทั่วไปนี่นะครับเราก็จะใช้พวกปอครับปอแก้วนะครับผูกนะครับเติมน้ำให้เต็มขวดนะครับผูกแล้วก็ไปผูกที่ตะข่ายนะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักของตะข่ายของเรานะครับผมแล้วก็ปิดปากบ่อให้รอบเลยครับผมป้องกันได้ดีมากๆครับป้องกันพวกนกหรือพวกศัตรูต่างๆที่จะมากินปลาของเรานะครับก็ฝากทีมงานด้วยนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับเพื่อที่จะเราจะได้ป้องกันไว้ก่อนนะครับผมไม่ให้มันเกิดนะครับพอมันเกิดไปแล้วมันก็จะเกิดการสูญเสียนะครับเพราะว่าปลาของเราก็ถ้ามัน ตายหรือว่าสูญเสียไปในปริมาณเยอะๆก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับปลาของเราก็ซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันให้กับทีมงานนะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาหมอชุมพรในบ่อปูนนะครับผมมีข้อมูลก็มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามช่องนะครับช่อง YouTube นะครับรุ่งอรุณฟาร์มหมอชุมพรแล้วก็ช่องเพจนะครับเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับผมมีข้อมูลอะไรก็มาแบ่งปันให้กับทีมงานมือใหม่ของเรานะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับลงมือทำเกิดผลลัพธ์แน่นอนนะครับสวัสดีครับผม